ดีครับ คุยได้เลยชื่ออะไร ไม่ต้องเดี๋ยวทำไมอ่ะ เอาเหรอ คุยกับพี่ลูกชายอ้าวพี่สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านเจ๊เล็กข้าวมันไก่ครับ
เหรอครับอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
มั่นใจเลยเหรอโอ้โห
มั่นใจครับ
แล้วไปใช้พี่เขาทุกวันอย่างนี้เลยเหรอสับไก่ทุกวันเลยเหรอ
ครับ อ๋อ คนสับก็มีหลายมือครับตั้งแต่
เหรอแล้วใช้พี่เขาก็ไม่บ่นนะ
อันนี้แฟนผม
เออเขาไม่บ่นนะ
ไม่บ่นครับ ใช้ได้
<laughs>
ใช้เมียนะใช้ได้ครับ
กลัวเมียไหม
อ่ะอย่างนิดหน่อย
เอ๊ะอะไรอร่อยเนี่ยร้านเนี้ย
อ๋อ ก็มีทุกอย่างนะครับแต่
หมูรวมเนาะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะที่รวมมิตรเมื่อกี้
เป็นรวมมิตรสับครับ
เขา รวมมิตรสับนะจานเท่าไหร่เนาะ
ครับ 120ครับ
ร้อยซาวนะครับคนเมืองเขาเรียกร้อยซาวไอ้โยมาละขอดูนี่หน่อยเพราะปลานี่จานเท่าใดนี้
35ครับ
35โอ้
ครับ
อองเตาะ ครับ ถ้าจะมาร้านนี้บอกว่ามาแถวไหนครับ
แถวบ้านดอนศรีเสริมครับ
บ้านดอนศรีเสริมอ๋อ
ใช่ครับ อยู่แถว
โรงเรียนอย่างครับ
ฮะ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนศรีเสริมกสิกร
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับ โรงเรียน
อ๋อโรงเรียนอยู่ตรงปุ้น เงียบ ดูนี่ร้าน เล็กข้าวมันไก่ เว็บ อร่อยครับ ไม่อร่อยเดี๋ยวก็เจอกันสวัสดีครับ